มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ความสำคัญต่อทุกภาคส่วนของประเทศทางการศึกษา จึงขอเชิญชวนท่านรับฟังและรับชม รายการมก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชน ตามโครงการแม่แก้ดน้อยโมเดลต้นแบบการสอนออนไลน์ ผ่านรายการวิทยุมก.และสื่อผสมผสาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่ สอง เป็นต้นไป โดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง พบกับคณะครู นักเรียน และวิทยากรจิตอาสา ทั้งในและต่างประเทศ ถ่ายทอดองค์ความรู้สาระวิชาภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และสาระวิชาต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนและประชาชนทั่วไป ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มก.ทั้งสี่ภูมิภาคทั่วประเทศ ในระบบ เอ เอ็ม สเตอริโอ ภาคกลาง มก.บางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือ มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และภาคใต้ มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ หรือรับชมทั้งภาพและเสียงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัสหกหนึ่งสอง ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัสหนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัสหนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม Facebook Live สถานีวิทยุมก. YouTube เค ยู Radio Thailand สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ มก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพบกับพวกเรานะคะ คณะครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศภาษาจีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ในคราวที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องการแนะนำตัวเองนะคะ สั้นๆง่ายๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมนำเสนอนะคะ ในส่วนของบทสนทนาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะ
เอ๊ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราเรียนเรื่องการสวัสดีไปแล้วภาษาจีนพูดว่ายังไงนะคะคุณมะลิ
你好
หนีหาวอ๋อแล้วเราจะตอบกลับยังไงดีคะ
ก็你好เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
你好
หนีหาว
你好
你好
ค่ะ
แล้วขอบคุณล่ะคะ
谢谢
แล้วเราจะตอบกลับยังไงดีคะถ้ามีคนมาขอบคุณเราอะค่ะ
อ๋อตอบว่า不客气ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ ค่ะเซี่ยเซี่ย
不客气
อ๋อ
谢谢
不客气แล้วขอโทษล่ะคะ
对不起
对不起แล้วเราจะตอบกลับยังไงคะ
没关系ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋องั้นลองดูนะคะ对
对不起
อ้าว没关系对不起
没关系
อืมแล้วลาก่อนล่ะคะ
再见
อ๋อแล้วก็ต้องตอบกลับว่า
再见ค่ะ
再见
ค่ะ ในส่วนของการแนะนำตัวเองสั้นๆง่ายๆนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ น่าจะยังจำกันได้อยู่นะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของการถามชื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะคุณมาริคะถ้าเราอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไรภาษาจีนเราจะถามว่ายังไงดีคะ
你叫什么名字？你叫什么名字？
โหแล้วเราจะตอบกลับว่ายังไงดีคะ
我叫我叫ตามด้วยชื่อตัวเองนะคะตัวอย่างเช่น你叫什么名字
อ๋อ 我叫田玉和ฉันชื่ออ๋อ你叫什么名字
我叫傻西。
ทีนี้เรามาดูนะคะประโยคในการถามชื่อนะคะ你叫什么名字你叫什么名字คำว่า你นะคะแปลว่าคุณนะคะคำว่าเจียวคำนี้นะคะแปลว่าเรียกว่าหรือชื่อว่านะคะเป็นคำกริยานะคะคำว่า什么什么คำนี้แปลว่าอะไรนะคะคำว่า名字名字แปลว่าชื่อคำนี้เป็นคำนามนะคะดังนั้นการถามชื่อเราจะถามว่า你叫什么名字แปลว่าคุณชื่อว่าอะไรนะคะคุณชื่อว่าอะไรนะคะ
ค่ะคุณมะลิค่ะถ้าเราอยากจะถามชื่อในรูปแบบของประโยคที่สั้นๆง่ายๆจำได้ง่ายๆพอจะมีไหมคะ
มีค่ะก็คือเราก็จะถามด้วยประโยคสั้นๆก็คือตัดคำว่าหมิงจื่อที่แปลว่าชื่อที่เป็นคำนามออกนะคะถามง่ายๆด้วยคำว่าหนีเจียวเฉินมะ หนีเจียวเฉินเมอคำว่าหนีนะคะ แปลว่าคุณ เจียว แปลว่าอะไรนะคะเมื่อกี้อ่าแปลว่า
เรียกหรือว่าชื่อ
ถูกต้องค่ะ เป็นคำกริยานะคะคำนี้คำว่าเฉินเมอคำนี้แปลว่าอะไร ขอให้ทุกคนจำให้ได้นะคะคำว่าเฉินเมอเพราะว่าจะได้ใช้บ่อยๆนะคะ อะไรเฉินเมออะไรนะคะ ทีนี้เราถามง่ายๆค่ะหนีเจียวเฉินเมอหนีเจียวเฉินเมอก็จะแปลว่าคุณชื่ออะไรเหมือนกันค่ะ ถามแบบง่ายๆนะคะอ่ะทีนี้เวลามีคนถามชื่อเราละนะคะ เราก็จะตอบนะคะ เมื่อกี้เราตอบกันแล้วเนาะอ่ะเราทบทวนอีกรอบวอเจียวนะคะวอเจียว ทีนี้คำว่าวอแปลว่าฉันนะคะวอนะคะ แปลว่าฉัน เจียวแปลว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
เรียกหรือว่าชื่อ
อ่าถูกต้องในที่นี้เราจะแปลว่าชื่อนะคะ ดังนั้นวอเจียวเราก็จะตามด้วยชื่อตัวเองนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นวอเจียวหยางชิวฉินวอเจียวหยางชิวฉิน
我叫田玉和。
我叫茶七。
อ่าโอเค ทีนี้มาทบทวนอีกรอบนะคะ การถามชื่อ เราจะถามว่าหนีเจียวเฉินมอหมิงจือหนีเจียวเฉินมอหมิงจือคุณชื่ออะไร เราก็จะตอบว่า
我叫田玉和。我叫田玉和，ฉันชื่อแป้ง
อ่าโอเคค่ะหนีเจียวเฉินมอหมิงจือคุณชื่ออะไร
我叫傻西
โอเค
我叫傻西ฉันชื่อส้มค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้เราก็รู้จักชื่อกันแล้ว แล้วต่อไปเราจะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จัก เราจะพูดภาษาจีนว่ายังไงคะ
อืมค่ะ ดังนั้นนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักใช่ไหมคะอ่าเราก็จะพูดว่า很高兴认识你很高兴认识你
很高兴认识你。
ค่ะ很高兴认识你ก็คือยินดีที่ได้รู้จักคุณค่ะ
แล้วเราจะตอบกลับยังไงดีล่ะคะ
อ๋อ ถ้ามีคนพูดยินดีที่ได้รู้จักแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะตอบประโยคคล้ายเคียงกันค่ะ เราก็จะพูดว่า认识你我也很高兴认识你我也很高兴อ่ะเรามาลองกันนะคะ 很高兴认识你
ได้เลย 认识你我也很高兴。
อ่าก็คือ很高兴认识你ยินดีที่รู้จักคุณ
อ๋อ认识你我也很高兴ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
อ่าทีนี้เรามาดูนะคะอ่าคำว่ายินดีที่ได้รู้จักคำว่า很高兴认识你很高兴认识你
อ๋อ
คำว่าเหินแปลว่ามาก คำนี้เป็นการบอกระดับนะคะ เป็นคำบอกระดับนะคะ เกาซิ่งแปลว่าดีใจเหินเกาซิ่งก็คือดีใจมาก สังเกตเวลาแปลจะแปลสลับกันนะคะ คำขยายของจีนกับไทยจะต่างกัน ต่อไปคำว่า认识认识แปลว่ารู้จักนะคะ认识แปลว่ารู้จักหนี่แปลว่าคุณนะคะหนี่แปลว่าคุณขอให้จำนะคะหนี่นะคะหนี่วอฉันหนี่คุณนะคะ
คุณ
ดังนั้นเหินเกาซิ่ง认识你ก็คือยินดีที่ได้รู้จักคุณนะคะ ต่อไปฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะคะ หรือยินดีที่รู้จักเธอคำว่า认识你我也很高兴认识你我也很高兴认识แปลว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
รู้จักค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ认识แปลว่ารู้จักหนี่แปลว่าอะไรนะคะ
คุณหรือเธอ
อ่าคุณหรือเธอวอล่ะคะวอ
我แปลว่าฉัน
ถูกต้องหนี่กับวออยากให้ทุกคนนะคะ ท่านผู้ฟังนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านอยากให้จำสองคำนี้เพราะได้ใช้บ่อยนะคะอ่าต่อไปคำนี้ค่ะเย่เย่แปลว่าก็เหมือนกันนะคะ ใช้ในประโยคคอยตามนะคะ ต่อไปเหินเมื่อกี้แปลว่าอะไรนะคะ
แปลว่ามาก
ถูกต้องเกาซิ่งล่ะคะ
高兴ดีใจค่ะ
ดีใจ โอเค ดังนั้นประโยคนี้นะคะ认识你我也很高兴认识你我也很高兴จะหมายถึงฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณหรือรู้จักเธอนะคะอ่าทีนี้เรามาลองทบทวนนะคะอ่า很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
认识你我也很高兴ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
อืม โอเคค่ะ ทีนี้เรามาลองทบทวนประโยคที่เราเรียนไปนะคะอ่า你叫什么名字คุณชื่ออะไร
我叫田玉和ฉันชื่อแป้ง
อ่า很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
认识你我也很高兴ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
โอ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะเรามาพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงที่สองของรายการค่ะ
大家好，我叫江晶，来自完美之内学校。今天我演唱的歌曲叫《天路》，请大家欣赏。
星辰，我站在星星的墓上，看到身影披着那霞光，像一片祥云飞过蓝天，为张家儿女带来吉祥。黄昏，我站在高高的山岗，看那铁路修到我家乡，一条条巨龙翻山越岭，为雪域高原送来安康。那是一条神奇的铁路耶，把祖国的温暖送到边疆。松树山不再高，路不再漫长，各族儿女欢聚一堂。黄昏，我站在高高的山岗，看那铁路修到我家乡，一条条巨龙翻山越岭，为雪域高原送来安康。那是一条神奇的铁路耶，带我们走进人间天堂。星河就酥油茶会更加香甜，幸福的歌声传遍四方。
那是一条神奇的天路耶，带我们走进人间天堂。新课就速要茶会更加香甜，幸福的歌声传遍四方，幸福的歌声传遍四方。
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการของเราแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จะได้รับชมและรับฟังเพลงของน้องแก้มนะคะ เด็กหญิงปติญญาคำมานะคะ ในการแข่งขันทักษะภาษาจีนในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสหยิบยกมาให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะ ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เอ๊ะคุณครูมาริขาเมื่อกี้นะคะ เอ่อ เพลงที่น้องแก้มร้องไปเนี่ยขอในส่วนของครูมะลินะคะ ได้แนะนำเพลงแล้วก็ได้แนะนำความหมายของเพลงนะคะ ให้คุณผู้ชมและผู้ฟังนะคะ ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะสำหรับเพลงที่รับชมรับฟังไปนะคะ ชื่อเพลงว่าเทียนลู่นะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ บ่งบอกถึงความรักชาติรักบ้านเกิดนะคะ ซึ่งในเนื้อเพลงเนี่ยจะกล่าวถึงการ การทำนะคะทางรถไฟนะคะไปยังเมืองทิเบตนะคะ ซึ่งจะเป็นชนเผ่าทิเบตอาศัยอยู่ ซึ่งเมืองทิเบตเนี่ยภาษาจีนเรียกว่าซีจ้างซีจ้างนะคะ ก็คือเมืองทิเบตของจีนนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวครูมะลิจะมาพูดเกี่ยวกับ เมืองทิเบตให้เราฟังนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะ แต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันอยู่ส่วนไหนของจีนนะคะ ทีนี้ความหมายของเพลงเนี่ยเขากล่าวถึงว่าการสร้างรถไฟไปยังเมืองนั้น เพราะว่าทิเบตเนี่ยถ้าเราดูตามแผนที่แล้วนะคะ อันนี้คือแผนที่ประเทศจีนนะคะ ตรงส่วนสีแดงค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงส่วนสีแดงนะคะ ก็คือจะเป็นเมืองทิเบตนะคะของจีน ซึ่งมันจะอยู่ค่อนข้างไกล แล้วก็ทุกคนคงทราบว่าทิเบตเนี่ยก็คืออยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นหลังคาของโลกใช่ไหมคะ ดังนั้นออกซิเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะค่อนข้างมีน้อย ดังนั้นคนที่จะไปเที่ยวทิเบตต้องร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วคนที่อยู่ที่นั่นนะคะ ก็คือมันจะค่อนข้างยังไม่ได้รับการพัฒนานะคะ ซึ่งในเพลงเนี่ยกล่าวว่ามีการสร้างรถไฟไปเนี่ยก็หมายถึงว่าความเจริญนะคะเข้ามาสู่ในบ้านบ้านเมืองเขาแล้วนะคะ เพราะว่ามีการเชื่อมไปถึงนะคะ เทียนลู่ก็คือทางสวรรค์นั่นเอง เขาเปรียบเหมือน รางทางรถไฟเนี่ยค่ะ ก็เป็นทางแห่งแห่งสวงสวรรค์นะคะ ที่จะทำให้บ้านเมืองเขาเจริญยิ่งขึ้น ทีนี้ ทิเบตเนี่ยจะอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะคะ แล้วเมืองทิเบตเนี่ยจะเป็นเขตปกครองตนเองนะคะ เป็นชนเผ่านะคะ ดังนั้น การปกครองของเขาก็จะเป็นในรูปแบบของชนเผ่ากลุ่มทิเบตอยู่นะคะ ทีนี้ชุดที่น้องแก้มใส่อะค่ะ ที่ร้องเพลงก็จะเป็นชุดของชนเผ่าทิเบตนะคะ คำว่าชุดเราจะเรียกว่าฝูจ้วงฝูจ้วงนะคะ คำว่าชุดนะคะ เสื้อผ้าต่างๆ เราจะเรียกว่าฝูจ้วง ในตัวอย่างภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นตัวอย่างเสื้อผ้านะคะ ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของชนเผ่าทิเบตนะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ เสื้อผ้าของผู้หญิงของผู้ชายก็จะเห็นอยู่แบบนี้นะคะ ทีนี้ ทิเบตเนี่ยในเนื้อเพลงเนี่ยสร้างแค่รถไฟธรรมดาใช่ไหมคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเรามีทางรถไฟธรรมดาเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันจะมีความเจริญเข้ามาแล้ว แต่ท่านผู้ชมคะ ปัจจุบันของจีนนะคะ ประเทศจีนมีการสร้างรถไฟความเร็วสูงนะคะ หรือรถไฟหัวจรวดที่เราเห็นดังภาพนะคะ รถไฟความเร็วสูงเขาเรียกว่าเกาเถี่ย เกาเถี่ย เกาเถี่ยนะคะทีนี้ปัจจุบันเนี้ยค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นปีที่ช่วงปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีรถไฟความเร็วสูงไปถึงเมืองทิเบตแล้วนะคะ ดังนั้นการท่องเที่ยวก็คือจะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความเจริญก็คือจะมีมากขึ้นนั่นเอง ระยะเวลาในการเดินทางค่ะ ก็จะน้อยลง เพราะว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะค่อนข้างทำความเร็วนะคะ ลดระยะเวลาในการเดินทางดังนั้นจากปกติเมื่อก่อนรถไฟธรรมดาอาจจะต้องเดินทางจากเมืองนึงไปยังสมมติเมืองจากคุนหมิงเดินทางไปที่ทิเบตอาจจะต้องนั่งนั่งใช้เวลาสองวันสามวันอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับพอมีรถไฟหัวกระสุนเนี้ยค่ะ รถไฟความเร็วสูงก็ลดระยะเวลาแค่เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นความเจริญก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้น แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะคะสำหรับรถไฟความเร็วสูงนะคะ จะเห็นว่าจะเป็นเส้นทางสีแดงนะคะ ค่อนข้างยาวเลย แล้วปัจจุบันนะคะจีนเขามีนโยบายนะคะ ในการสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ไม่ใช่รถไฟธรรมดานะคะ รถไฟความเร็วสูงเชื่อมทั่วประเทศนะคะ ดังนั้นอันนี้จะเป็นตัวอย่างของแผนที่นะคะ ในการสร้างรถไฟความเร็วสูงในปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจีนก็คือสร้างสำเร็จหมดแล้วทุกเส้นทาง มีการเชื่อมโยงกัน ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยการคมนาขนส่งของจีนเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะเจริญรวดเร็วนะคะ เชื่อมการเดินทางระหว่างคนจีนในประเทศ ก็คือให้มีความรวดเร็วและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับประเทศจีน แล้วก็วันนี้ยกตัวอย่างพูดถึงการคมนาขนส่งของจีนนะคะ ที่ค่อนข้างจะดีมากสำหรับตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ และในช่วงของวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ยินว่าทางจีนกับลาวนะคะ ได้สร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงใช่ไหมคะคุณมาริคะที่เชื่อมระหว่างประเทศกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวและการขนส่งโดยตรงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะดูเวลาแล้วก็คงจะต้องจากลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านไปอีกแล้วนะคะค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารายการมกและโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยนะคะ จะอยู่ในใจของของคุณผู้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะ และรับฟังพวกเรานะคะ ทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ สลับกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งนะคะ ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใจเจียน
再见。
ท่านสามารถติดตามรับฟังและรับชม รายการ มก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชน ตามโครงการแม่แก้ดน้อยโมเดล ต้นแบบการสอนออนไลน์ ผ่านรายการวิทยุมก.และสื่อผสมผสาน โดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเจียงใหม่เขตสอง กับสาระดีๆจากคณะครูนักเรียนได้ในเตื้อต่อไป กู้วันพัด เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที แผว สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มก.ตึงสี่ภูมิภาคทั่วประเทศ หรือรับชมผ่านออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช พร้อมเครือข่ายมก.กู้แพลตฟอร์ม